ที่นี่ตลาดบ้านใหม่เมืองแปดริ้วครับ ยังไม่ได้เข้าไปไหนเลยครับ ซื้อละลูกชายผม ยังไม่ได้เดินเลยซื้อละ
ของเรียนบอก
คักหลายเพิ่งผ่านประตูตลาดครับเมื่อกี้ ออกมาค่อยซื้อก็ได้ลูกเดี๋ยวหนูจะต้องถือเข้าไปข้างในนะ
ได้นิดหน่อยอะค่ะ อันนั้นได้300ค่ะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยจะซื้อละ
เมื่อกี้แอบแซวแล้วเอาร้านแรกเลยเหรอ
โอ้ยโคตรโผ เนี่ยตัวอย่าง เห็นไหมตัวอย่างให้ดูเนี่ย ตัวไหนตัวไหน เดี๋ยวค่อยมาเอาลูกเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยเดินออกมาก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเอากับป้า เดี๋ยวค่อยมาเอากับป้า เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ หวานน้อยเอาหวานน้อย
พี่เขาหวานอยู่แล้วเดินใส่
ใช่ครับ
หนูเอาอะไรไหมลูก
นมเย็นโกโก้อร่อยครับ
พี่ค่ะเมื่อกี้พี่บอกโอเลี้ยงหวานน้อยใช่ไหมคะได้ค่ะแต่กาแฟธรรมดาเนาะ
วันนี้เขาอยากกินกาแฟที่แปดริ้วนะฮะเป็นกาแฟ signature ของที่นี่นะฮะ แวะซะเลยครับกาแฟร้านแป๊ะเอ้ยนะครับ ไอ้นี่อะไรฮะเนี่ย
อันนี้น้ำบ๊วยมะนาวค่ะอร่อยนะคะเป็นของฝากติด1 ใน 10ของประเทศที่ต้องลองนะคะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ขวดละ35 3ขวด100ค่ะมะนาวแท้ด้วยอร่อยมาก
ครับ
ถ้าซื้อไปคราวนี้โอกาสหน้าจะต้องมาช่วยหนูอุดหนุนใหม่อีกรอบ
ครับผม
แน่นอนค่ะ มาเราต้องตัดไปเลยนะคะ
ครับผม
เพิ่งชงเมื่อกี้เลยแล้วพอในนี้เป็นแบบเนื้อบวยเข้มข้นนะคะสวยงาม
ครับครับ
เข้มข้นคั่วเองหอมอร่อยอร่อย ทั้งหมด160ค่ะ อันนี้นะลูกนะ ลูกขอบพระคุณนะคะลูกโชคดีนะลูกนะ เดี๋ยวขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขายดีครับ
ค่ะจะได้
ไปต่อ ต้องเดินออกมาจากไกลๆคนนิดนึงแล้วก็ ชิมกาแฟครับ ตลาดมีอะไรน่าสนใจเยอะเลย แต่ว่ากินเยอะไม่ได้นี่ว่าเดี๋ยวจะเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวต้องกินข้าวเที่ยงครับ โอเคครับ
เอาจริงๆหน่อยเนาะ ไปใส่อะไรเนาะ
ยังเอาไปเล่นต่อป่ะ หลังจาก
ใส่น้ำพริกก็ได้
หลังจากกินเสร็จก็ไปเล่นต่อได้ครับ
ลองชิมดู
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
รู้เรื่องเลย
ร้านที่ต้องแวะตลอดก็คือร้านของเล่นนี่แหละครับ เอาดูเอาดูเอาอะไรมั่ง
ที่อร่อยค่ะไม่แข็งด้วยเขาใช้อบ พี่จะเอากี่ชุดก็ได้ค่ะโอนได้สแกนได้ค่ะ หาทานยากพี่ส่วนใหญ่จะทอดหมดไม่มีอบ
อันนี้อบเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะพี่เขาของ
อ๋อ
พี่ดูเลยมันไม่มีน้ำมันอ่ะ
ครับ
มีไส้เดียว
เจ้าของมีไส้เดียวสูตรที่บ้าน พี่เอากี่ชุดก็ได้เผื่อไปฝากกันได้เป็นเดือนเลยค่ะ
สูตรที่บ้านนะครับเนี่ย
มันแห้งแล้วมันไม่แข็ง
200 วันนี้คุณภรรยาซื้อ เชือกห้อยพระให้ครับ
คุณชาดาเหรอคะพี่ชาดาเหรอคะ
ใช่ครับ
อย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น เอาเชือกให้พ่อหน่อยเอาเชือกกับคุณลุงให้พ่อหน่อย นะเอาลุงอ่ะ โอเค
อันนี้จะเป็นเบอร์ไลน์ด้วย
ครับผม โอเคครับ กันเกาครับ ถามหน่อยตลาดบ้านใหม่เมืองแปดริ้วเป็นยังไง อ่ะ ไหนพ่อเอาหันมาพูดดีก่อนเป็นไงตลาดเป็นไง
ดีมากเลย
ดังๆเหรอ
ดีมากเลย
อาหารการกินขนมเพียบเลยเนาะ เสียดายแค่ว่าเรามาในช่วงเวลาที่จะพักเที่ยงพอดีนะครับ ต้องกลับไปกินข้าวต้องกลับไปกินข้าวก่อน นี่ฮะเนี่ยขนม
ไม่มีอะไรทำ
อะไรนะครับ ทำสดใหม่เนาะ โอ้โห
อร่อยนะคะพี่รสชาติแม่วงอร่อยนะคะ
ผมกำลังจะไปกินข้าวเที่ยงครับ
อร่อยนะคะพี่
กินไหมลูกกันเกากินไหม ฮะ เอาเหรอ
กินไหมจ๊ะ
อยู่ฝั่งโน้นไหมครับวะโน่น อยู่ฝั่งโน้น ก่อนจะออกตลาดก็มาจบที่ร้านนี้เหมือนเดิมครับเนี่ย มารถมาแล้วเร็ว ไอ้ที่เลือกไว้ไหนตัวไหนลูก เร็วนะรถมาแล้วนะ รถมาแล้วนะ อ่ะ ซื้อเสร็จก็จะได้ bye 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 ตลาดบ้านใหม่ อ่ะทุกครับหน่อยเร็วทุกครับไปรับของสิลูกไปรับของสิลูกเออ รถเขาจอดไม่ได้เด้อ